สวัสดีครับท่านสมาชิกครับ วันนี้มีศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับแข่งกันหลายคู่กันเลยทีเดียว คู่เราจะพูดถึงเป็นเกมระหว่างท็อตแนมสเปอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซนะครับ สองทีมนี้ก็ห้านัดหลังสุดเจอกัน เป็นทางด้านท็อตแนมสเปอร์ครับที่ทำได้ดีกว่า ก็สเปอร์ชนะสองครั้งครับคริสตัลพาเลซชนะหนึ่งครั้ง แล้วก็เสมอกันสองครั้งนะครับครั้งล่าสุดนี้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับ แต่ว่า วันนี้สเปอร์ได้เล่นในบ้านครับลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่คงจะเน้นลูกทีมเป็นพิเศษนะครับ กองหน้าตัวเก่งอย่างแฮร์รี่เคนครับแกเรตเบลรวมไปถึงซองฮึงมินนะครับ ฮอสเบิร์กก็วันนี้พร้อมลงสนามกันทุกตำแหน่งเลยนะครับเอ็นดอมเบเล่ด้วยนะฮะ ส่วนทางด้านคริสตัลพาเลซครับฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็วันนี้มาเยือนท็อตแนมสเปอร์แล้วดูแล้วเหนื่อยครับ เจ้าบ้านสเปอร์นั้น ยิ่งต้องการเน้นสามแต้มนะครับเพื่อที่จะก้าวกระโดดไปบนหัวตารางนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่าท็อตแนมสเปอร์ครับน่าจะเอาชนะ ได้อย่างไม่ยากครับและน่าจะยิงเกินหนึ่งประตูด้วยวันนี้ตามเชียร์ลูกทีมของโจเซ่มูรินโญ่ดีกว่า วันนี้ตามเชียร์สเปอร์ดีกว่าครับ